ผมจะสอนการล่าคิวขั้นต้นสำหรับผู้เล่นใหม่และเทคนิค ของการล่าคิวต่างๆนะครับ แรกนะครับคือการ
ความสุขใส่ตัว ก็ได้ไปแล้วไง
ตีม้วน นี้ คือการทำ กดแดช เข้าๆคือการกดแดชแล้วก็ วนนะครับ แล้วก็กดต่อย อันนี้คือเทคนิคแรก เทคนิคที่สองสำหรับผู้เล่นใหม่ก็คือ การทำอย่างนี้ครับ แล้วก็ เดินตรงนี้อยู่นิดหน่อยแต่มันก็ได้ <sighs> เพิ่งตีปูไปเลยกู เอาไงเอากันวะ ไปกูไม่เอา ครับขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยไม่งั้นกูเป็นโมลากานะบ้านกู